Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ Patreeda Avenue สามโคก สัมผัสอารมณ์ Minimal Style ในความเรียบง่าย เดินทางสะดวกสบาย รายล้อมความสุขรอบด้าน ด้วยห้างสรรพสินค้า โรงเรียน โรงพยาบาล และสาธารณูปโภคครบครัน ขนาดพื้นที่ 52.5 ตารางวา จำนวน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการ Patreeda Avenue สามโคก โดยเริ่มต้นจากตลาด 200 ปีรังสิต ถนนรังสิตปทุมธานี ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรังสิตปทุมธานี ประมาณ 6.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาที่สี่แยกบ้านกลาง ขับต่อไปอีก 4.5 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาที่สี่แยกสันติสุข เพื่อเข้าสู่ถนนปทุมธานีสามโคกเสนา แล้วขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนติวานนท์ประมาณ 1.5 กิโลเมตร ให้สังเกตปั๊มซัสโก้ด้านซ้าย จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 404 ขับตรงไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการ Patreeda Avenue สามโคก สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.